เข้าไปสู่ครม.เพื่อจะได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่า พลังของประชาชนนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ ในโลกใบนี้นะครับฉะนั้น เราเดินอย่างถูกทางเราขับเคลื่อน ฉะนั้นก็เช่นเดียวกันอย่างที่ คุณฟื้นได้พูดมานะฮะว่าเราสสไม่สนใจในเรื่องนี้ หรือผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ครั้งใดก็ตามที ไม่สนใจเรื่องนี้เราก็ ขออนุญาตใช้สิทธิ์ว่าไม่เลือกก็เท่านั้นเองนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับแต่ นั่นเป็นเรื่อง ของ การขับเคลื่อนวิธีการส่วนหนึ่งแต่ในเนื้อหาของคลองไทยเนี่ยผมอยากจะเรียนนี้ว่าที่เราขับเคลื่อนในเรื่องของทาง เจเนอเรชันใหม่หรือ เรียกว่าทายาทคลองไทยนั่นน่ะนั่นเป็นสิ่งที่ดีอันนั้นก็หยุดไม่ได้ คือต้องดำเนินการควบคู่กันไปด้วยนะฮะ ให้ความรู้กับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และเดี๋ยวผมเตรียมการไว้หมดแล้วฮะทั้งหมดเนี่ย เราเตรียมจะสนับสนุนงบประมาณบางส่วนลงไป ช่วยเหลือตรงนี้นะฮะหรือแม้แต่ของ ดร.สุเมธเองก็ตามทีที่ทำงานในเรื่องของสื่อวิทยุนั่นน่ะที่ทำอย่างต่อเนื่องอยู่ ก็ เราไม่อยากให้ขาดตอนนะฮะเราจะหาทางสนับสนุนให้เกิดความต่อเนื่องตรงนี้ให้ได้นะครับ นั่นประการที่สองนะครับ แล้วผม อยากจะให้การขับเคลื่อนคลองไทยเนี่ย เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าการที่ คลองไทยถ้ามันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เกิดเฉพาะคลองไทยเกิด เฉพาะเศรษฐกิจในภาคใต้เท่านั้นมันเป็นเศรษฐกิจ ที่ดีของทั้งประเทศ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังมีผลพลอยได้อีกประการหนึ่งเราจะต้องทำควบคู่กันไปด้วย นั่นคือการป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก นะฮะ ซึ่ง ในการขับเคลื่อนนั้นในการ ให้ความรู้กับประชาชนนั้นผมคิดว่า เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องให้ความรู้ตรงนี้ด้วยว่า เราจะมีทรัพยากรมีดินมีอะไรก็แล้วแต่นะที่ ไปทำงานตรงนี้นะ หลังจาก เกิดการขุดคลองไทยแล้วเนี่ยดินก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอาไปถมทะเลเลยก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะมันจะมีขั้นตอน มี กรรมวิธีของมันเองโดยที่ ผู้ที่จะได้ดิน อันเนี้ยก็ ต้องมีการสัมปทาน เพื่อ เอาแร่ไปคัดกรองแร่ต่างๆก่อน แล้วก็คืนดินมาให้ทางภาครัฐ นะฮะของเรานะฮะ เราจะไม่ขายดิน สักเม็ดทรายเดียวไปให้ประเทศอื่นนะครับอันนี้ เพราะถือว่าเป็นทรัพยากรของเรา ก็ขอให้ เวลาให้ความรู้กับประชาชน ต้องให้ความรู้ตรงนี้ด้วยว่าแผ่นดินของไทยนั้น หรือเม็ดทรายของไทยนั้นมีคุณค่าเป็นของคนไทย เราจะไม่ให้ใครไปแต่ว่า เราจะไปพัฒนาเราจะไปปิดอ่าวไทยชั่วคราวเพื่อ ป้องกันน้ำท่วมแล้วก็สร้างคอนกรีตสร้างถนน6เลน อะไรก็ว่าไป3เลนกับ3เลนจากแหลมผักเบี้ยจากอะไรซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต่อไปเช่นเดียวกัน ไปทางศรีราชาเราก็จะได้แหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด และกรุงเทพนั้นจะให้น้ำท่วมไม่ได้ ซึ่งใน30ปีหรือ50ปีหรือ70ปีท่วมแน่นอน ถ้ากรุงเทพท่วมแล้วมันก็จะมีสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นแล้วก็ อยู่กันไม่ได้ปัญหาเศรษฐกิจ ทั้งประเทศก็จะพังทลายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ ถือเป็นสิ่งที่ ผมอยากจะเรียนให้ทราบอยากจะให้ขับเคลื่อนไปในทางเดียวกัน แล้วก็ เผื่อบางท่านอาจจะพูดหลุดปากไปในเรื่องของ วิธีการขุดคลองเนี่ย เราอย่าไปลงรายละเอียดมากมายนะฮะแต่ว่า เราสามารถ balance ได้เราสามารถจะ สร้างความสมดุลทางอำนาจได้ ด้วยคลองไทยนี่แหละครับนะครับโดย การ อาจจะประเทศต่างๆมามีส่วนร่วมหมดนะครับ นะฮะยกตัวอย่าง10ประเทศเนี่ยง่ายๆเลยฮะ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน นะฮะอิตาลี รัสเซีย จีน นะฮะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยอินเดีย นะ บราซิลหรือสิงคโปร์ ก็อาจจะมาร่วมได้นะฮะ แต่ไม่ความว่าจะต้องเป็นไปบนกติกาบนกฎหมายหรือบนพรบ ที่จะมีขึ้นสำหรับไทยนี้ในการพัฒนาประเทศนะฮะซึ่งเรายังไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงมันต้องเกิด สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นมาในอนาคต แต่สิ่งแรกก็คือเรื่องของการศึกษาที่เรารณรงค์ กันอยู่คราวนี้นะครับ เนี่ยผมก็อยากจะให้การรณรงค์เนี่ยมันคู่ขนานและให้คนได้มองภาพใหญ่ ให้เห็นชัดว่า คลองไทยนี่ มันไม่ใช่เกื้อประโยชน์กับคลองเท่านั้นนะ มันไม่ใช่เกื้อประโยชน์กับเรือผ่านเท่านั้นนะ เรือผ่านสมมุติ ช่องแคบมาลากาเนี่ยมันแออัดเต็มทนแล้ว มันใช้เวลามากกว่าที่ควรจะเป็นแล้ว นะฮะตอนนี้ ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่า ในอนาคต ถ้าเกิดมันมีภูเขาไฟใต้น้ำใต้ดินหรือบนภูเขา มันระเบิดแล้วลาวามันไหลลงไปปิดทำให้ตื้นเขินขึ้นมา โลกใบนี้จะมีปัญหาทันที ถ้าประเทศไทยเราไม่เตรียมการเราไม่ หาช่องทาง ผ่านเพื่อที่จะ กำหนดเองทุกอย่างกำหนดราคาสินค้า กำหนดอัตราอะไรต่างๆให้เป็นไปตาม หลักสากลแต่เกื้อประโยชน์กับคนไทยเรา ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นสิ่งที่ ผู้นำเองต้องมีวิสัยทัศน์นะฮะ หรือผู้บริหารประเทศ ต้องมีวิสัยทัศน์ต้องคิดไปข้างหน้านะฮะ ขุดบ้านเราไม่ได้ทำให้เสียหาย ความมั่นคงอะไรก็ เป็นวาทกรรมที่เราแก้ไขได้หมดนะฮะ ถ้าเรามีเงินเราก็ ทำอะไรได้หมดเราสามารถจะ สร้างเป็นเรียกว่า หน่วย security หรือหน่วย รักษาความปลอดภัยพิเศษขึ้นมาเป็นภาคเอกชนก็ได้ ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาเป็นบริษัท แล้วก็ทำงานแทน ทหารตำรวจในพื้นที่เพื่อดูแล ในเรื่องนี้ให้เป็นไปตามหลักสากล มีความรู้ทางกฎหมายสากล หรือต่างๆนะฮะแล้วก็อีกหลายอย่าง บางท่าน บางทีออกสื่อไปในเรื่องของ เราจะ มีท่าเรือเต็มไปหมดสองข้างคลองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ในทางปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นบางอย่างเนี่ยต้องให้ความรู้ให้ถูกต้อง เรือมันจะต้องวิ่งไปเรา ถ้าเราเคยเห็นมอเตอร์เวย์กับไอ้รถ ถนนทั่วไปเนี่ยถนนพหลโยธิน นะจาก กรุงเทพไป ถึงไหนก็ได้แต่ทางเหนือเลย พิษณุโลกถึงเชียงใหม่ลำปางเชียงใหม่เลยเนี่ยนะ นั่นน่ะ มันมีถนนมาเชื่อมตลอดเวลา มันทำให้ล่าช้า ฉะนั้นการที่เรามีท่าเรือ มันก็ล่าช้า มันจะทำให้เกิด ฉะนั้นวิธีคิดเนี่ยบางทีอย่าไปพูดอะไรก่อน ที่เรา ทางฝ่ายเทคนิคหรือวิศวกรรม ยังไม่ได้ออกแบบมา มันอาจจะมีเป็นกระเพาะออกไปเพื่อ เป็นที่พักเรือสำหรับเรือเวลาเกิดปัญหา ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดีเรื่องอะไรก็ดี อาจจะแวะเข้าเป็นศูนย์ซ่อมบำรุง อย่างนั้นเป็นไปได้นะฮะ อันนี้วิธีคิดวิธีนำเสนอ ผมจึงอยากจะ เรียนให้ทราบว่า บางครั้งที่เราไม่รู้อย่าเพิ่งไปพูดนะ ครับขออภัยครับก็เนี่ยฮะ เลยอยากจะสื่อสารให้เข้าใจว่าการให้ความรู้กับประชาชนนั้นน่ะ จริงอยู่มันอาจจะมีนิคมอุตสาหกรรมหรือเราอาจจะทำเป็นแทร็กรางคู่ ริมคลองก็ได้แล้วก็มีสลิง สี่เส้นถูกควบคุมเหมือนรถไฟฟ้า ในกรุงเทพมหานครมีสถานีควบคุม โดยเรือเนี่ยจะถูกเกี่ยวฮุกจากสลิงนี่ หน้าสอง หลังสอง แล้วก็ถูก ถูกแทร็ก ตัวนี้นะฮะมอเตอร์ตัวนี้หรือคล้ายๆหัวรถไฟหัวรถจักรเล็กๆเนี่ย ลากเรือนี้ไปในเมื่อกรณีฉุกเฉินก็เป็นไปได้อันนั้นเป็นเรื่องของทางวิศวะ นะครับดังนั้น มันจะมีอะไรรกรุงรัง ในสองข้างทางไม่ได้แต่มันจะมีถนนมีแทร็กมีอะไรได้ที่อำนวยความสะดวกส่วนในทางเชื่อมทางข้ามคลองไปนี่ก็ปกตินะจะมีสักกี่ เลนกี่ ใต้ดินบนดิน บนเหนือคลองนะฮะเพื่อให้เรือทุกชนิด สามารถแล่นผ่านได้ รวมทั้งเรือสำราญ แล้วก็เรือรบของไทยด้วยนะฮะ แต่ไม่อนุญาตให้เรือรบต่างชาติ ผ่านนะอันนี้ เป็นปกตินี่ผมเลยขออนุญาต พูดยาวนิดหนึ่งให้เห็นภาพกว้าง ในการที่จะ รณรงค์ในการให้ความรู้กับประชาชนว่า เนี่ยมันจะไปสู่จุดนั้น และดินเมื่อถูก สัมปทาน ไปกรองแร่ธาตุเอาไปแล้วก็ ส่งคืนมาเรา ไปสู่สร้างเกาะเทียมสร้างผลประโยชน์ สร้างประโยชน์ต่างๆดินที่จะไป ใช้ชั้นต้นที่ไปตรงอ่าวไทย ด้านเหนือ เราก็จะไปพัฒนา ทางด้าน นาเกลืออะไรต่างๆยกตัวอย่างนะฮะ ทำตรงนั้นเป็นสนามบินขึ้นมา อีกแห่งหนึ่งมันก็จะเป็น alternate airfield ที่ครบถ้วนเป็นสามเส้าได้หมดนะฮะ จากสุวรรณภูมิมาสนามบินใหม่ตรงนี้อาจจะอยู่แถว ระหว่าง เพชรบุรีตรงแถวนาเกลือกับไอ้ สมุทรสงคราม สมุทรสาครอะไรตรงนั้นก็ได้นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออู่ตะเภา มันก็เป็นสามเส้าแล้วมีดอนเมืองอีก และยังมี สนามบิน ของฐานอากาศที่กำแพงแสนอีก อันนี้เป็น alternate airfield ในกรณีที่ฉุกเฉินมีพายุอะไรเนี่ย ประชาชนสามารถจะลงได้หรือถ้าเครื่องบินเล็ก มันก็จะมีที่หัวหินอีกส่วนหนึ่งนี่ยกตัวอย่าง ว่าในโซนนี้มันจะมี อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ที่เป็นผลพลอยได้ จากคลองไทยทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ผมอยากจะเรียน ให้ทราบในชั้นต้นเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ ให้เป็นแนวทางเป็นแนวความคิด ว่า มันจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติ แล้วก็เกิดประโยชน์กับ ประชาชนทั้งประเทศนะ และเราจะเป็นผู้ที่กำหนดราคาสินค้า ได้เอง นะกำหนดราคารถยนต์กำหนดอะไรหลายๆอย่างได้เองหมด บนโลกใบนี้เราไม่ใช่ต้องไป พึ่ง กับประเทศอื่นหรือประเทศเพื่อนบ้านที่เรารู้ๆกันอยู่ ว่าเขาไม่มีอะไรสักอย่างเดียว แต่สามารถกำหนดราคาได้เองเพราะวิธีการบริหารจัดการ และบนโลกใบนี้นั้น สิ่งที่สร้างรายได้สูงสุด ให้กับภาค ทาง ธุรกิจก็คือ การบริการนั้นคลองไทย จะเป็น เหมือนกับโครงการ ที่จะมีธุรกิจบริการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใน เอเชียและก็ในโลกใบนี้นะครับ ผมขอเรียนว่า มันจะเป็นอย่างนั้นจะมีงานทำจะมี งั้นเราต้องสร้างคนให้มี ทำงานแบบมืออาชีพนะฮะ ไม่ใช่ ยึดอาชีพนั้น เพื่อหารายได้ แต่ไม่ได้ทำงานแบบมืออาชีพมันต่างกันนะครับ นะฮะการทำงานแบบมืออาชีพ กับยึดอาชีพนั้นเหมือนยกตัวอย่างเช่น เป็นทหารอาชีพ ก็คือยึดทหาร มาเลี้ยงชีพ แต่การทำงานไม่ได้ทำแบบทหาร อาชีพ ไม่ได้ทำแบบมืออาชีพ มันต่างกันมากนะครับเช่นเดียวกันตำรวจเช่นเดียวกัน นะอยากเป็นตำรวจ อาชีพตำรวจแต่ถ้าไม่ได้ทำงานแบบมืออาชีพ มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะทุกส่วนนะครับทั้งส่วน ราชการพลเรือนเช่นเดียวกัน นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ เชิญ คุณฟื้นต่อเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมยังอยู่ครับ
ครับขอขอบคุณท่านพลเอกพงษ์เทพ เทศประทีปครับนายกสมาคมคลองไทยเพื่อการศึกษาและพัฒนาครับ ผมได้ฟัง ท่านได้พูดในเรื่อง ต่างๆที่เป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่ขับเคลื่อน คลองไทยอยู่นะครับก็เป็น ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่จะ
อีกนิดเดียว ฮะคุณขอแทรกนิดเดียว
เชิญครับเชิญครับ
ขอแทรกนิดเดียวผมพูดตกไปเรื่องหนึ่ง เรื่องการขุด เราจะไม่ใช้นิวเคลียร์ในการขุดเด็ดขาด นะครับ เพราะว่ามันจะสร้างความรู้สึก จะมีอะไรหลงเหลือตกค้างทำให้ประชาชนเกิดความกังวล และทั่วโลกอาจจะต่อต้านได้นะครับ ฉะนั้น ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะว่าเราจะไม่มีการใช้นิวเคลียร์ในการขุดเด็ดขาดขอบคุณครับ